Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาเจาะ skill เจ้า Neo Zeong ย้อมตัวใหม่กันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับผม เอ็ม เอ ตัวนี้เนี่ยมันเคยออกมาแล้วนะในสายรอบด้านนะครับ แล้วก็มาย้อมอีกทีนึงนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวย้อมนะ ก็ออกมาในสายจู่โจมนะครับผมหรือว่าสายโจมตีนั่นเองนะ อ่าโอเคเรามาดูโบชัวกันก่อนนะครับผมชาร์จ เอ็ม เอ นะครับจะอยู่ที่ ห้า ครั้งนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ ห้า ครั้งนะครับ เอ็ม เอ ตัวนี้จึงจะออกมานะ ความถนัดภูมิประเทศนะครับผมก็คืออยู่บนอวกาศนั่นเองนะครับ ก็รู้อยู่แล้วเนาะว่า Neo Zeong เนี่ยเอาไว้เล่นบนอวกาศนะครับ พื้นดินแล้วก็น้ำนะครับ จะสูญเสียค่า status ลงไปนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับผมโอเค เราไปดูค่า status ของ Neo Zeong ย้อมตัวนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของค่า status นะครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับผมเออสวยมากนะ เอช พี จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เอช พี จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับผมแล้วก็โจมตี beam เนี่ย สองพันสี่ร้อย นะครับ โจมตีวัตถุ ห้าร้อย นะ ป้องกัน beam ก็ สองพันสามร้อย นะครับ ป้องกันวัตถุก็ สองพัน นั่นเองนะครับ damage critical อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับผม ค่าความแม่นยำนะครับ ห้าร้อยแปด นะครับผม อัตราหลบหลีกนะครับ สามร้อยห้าสิบห้า นะ แล้วก็ว่องไว ห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม ส่วนฟื้นฟู อี เอ็น นะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม อ่ะ มาดูทีละอย่างกันเนาะ เอ่อ เอ็ม เอ นะครับผมก็เป็นตัวที่มี เอช พี เยอะอยู่แล้วนะครับ อ่า ห้าหมื่นสามพัน นี่ จริงๆแล้วมันน่าจะให้ หกหมื่น นะ <laughs> เออ ไม่รู้สิ ผมมีความรู้สึกว่ามันใหญ่นะครับ เออ มันน่าจะได้สัก หกหมื่น นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรื่องของการโจมตีนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะแบบกะโหลกกะลานะ เพราะว่าโจมตีของเขาเนี่ยสุดติงมากนะ สองพันสี่ร้อย เลยทีเดียวนะครับ เมื่อรวมกับ Critical Damage นะ อันนี้เราต้องหา Mobile Suit ที่คอย support Damage นะครับผม เออ support เป็นแบบการโจมตี Critical เนี่ย ผมบอกได้เลยนะ ชิบหายนะครับ เออ ไอตัวนี้ลงมาเมื่อไหร่ เราใช้ท่าไม้ตายเมื่อไหร่นะ แล้วเป็นลักษณะการโจมตีแบบ Critical Damage อีกนะครับ ชิบหายแน่นอนนะครับผม ดีไม่ดีเนี่ยมันลงมาก็คือกวาดเลย แล้วก็จบเกมนะครับผม อ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดนะ ลองหา mobile suit ที่คอยสนับสนุนดูนะครับผมว่าถ้าเจ้า Neo Zeong ตัวเนี้ยเป็นการโจมตีแบบ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ มันจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับผม เออ ส่วนเรื่องป้องกันนะครับผม อ่า อันนี้ก็พอจะสมเหตุสมผลนะ ว่าเขาเป็น เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ตัวเขาค่อนข้างใหญ่นะ ป้องกันก็เลยกลายเป็นระดับ สองพัน ขึ้นไปนั่นเอง ทั้งๆที่เขาเป็นประเภทจู่โจมนะครับ เป็นสายโจมตีนะ ต่อมานะครับผม สาม status ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยนะ ความแม่นยำแล้วก็ อ่า ค่าความว่องไวนะครับผม ตัวใหญ่แต่ว่องไวประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการหลบหลีกนะครับอ่าสามร้อยห้าสิบห้านะ อืมในซีรีส์เนี่ยเขาไม่ได้หลบนะเออแต่เขาเล่นสายลวดสายสลิงเขาต่อสู้เอา เอ่อการหลบหลีกมาที่สามร้อยห้าสิบห้านี่ อ่าในเกมคิดว่ามันก็เอาไว้สนับสนุนกับพวกที่เล่นสายล่างแยกแล้วก็เล่นสายอ่าว่องไวเล่นสายหลบหลีกด้วยนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้นะครับผมใช้ด้วยกันได้ด้วยนะ อ่าแล้วก็จะมีเรื่องข้อเสียนิดเดียวนะครับผมเรื่องข้อเสียของเขาก็คือฟื้นฟู อี เอ็น นะครับค่า status นี้น่ะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้อย่างเดียวจริงๆนะ คือฟื้นฟู อี เอ็น เนี่ยมันจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสี่นะครับด้วยความที่ท่าไม้ตายเขาแรงนะครับผมท่าเขาแรงมากนะก็เลยค่า status เนี่ยก็เลยโดน drop นะครับโดน drop ในเรื่องของการฟื้นฟู อี เอ็น เนาะเพื่อที่จะไม่ให้ใช้ท่าไม้ตายบ่อยจนเกินไปนะถ้าหากว่ามันใช้บ่อยเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็น โอ พี ไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเออก็เลยมีการ drop ค่าฟื้นฟู อี เอ็น นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมเรามาดู skill ของเจ้า Neo Zeong กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผม skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับชื่อว่า Psycho Charge นะครับผมขณะเริ่มต่อสู้นะครับตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับผมก็จะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับการเพิ่มความแม่นยำก็จะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผมสองค่านี้นะใช้ตัวเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับผมเออการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับนี่นะจะเพิ่มให้ที่ สามพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็ จะมีการยัดต่อไปอีกนะครับหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะ อ่าระยะแสดงผลนะครับผมเป็นระยะเวลาอยู่ที่ สี่สิบห้า วินั่นเองนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับต่อมานะครับผมก็จะมีเพิ่มความแม่นยำแบบ chain ด้วยนะครับผมอันนี้ จะเพิ่มให้ตรงนี้นะครับผมเพิ่มให้ หนึ่งพัน หน่วยนะแล้วก็จะเพิ่มต่อไปอีกนะครับหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วิเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะมีการอัพสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill ด้วยนะครับผมก็มีระยะเวลาแสดงผลคือ สิบ วินะครับผมแปลว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเขาก็ติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill เลยนะครับก็คือเคาน์เตอร์มันจะใช้กับเขาไม่ได้นะครับผมเคาน์เตอร์ beam เคาน์เตอร์วัตถุอ่าเคาน์เตอร์หลบหลีกหรือว่าติดการเผาติดการระเบิดพวกนี้จะใช้กับเขาไม่ได้เลยนะครับ สกิลถัดมานะครับผมเป็นสกิลธรรมดาที่สองนะครับ ชื่อว่า Rank Mega Particle Shooter Cannon นะครับผม ถ้าหากว่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ สกิลนี้นะครับ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับ ก็อันนี้จะโจมตีหุ่นแนวหน้าหน้าสุดหนึ่งตัวนะครับ ลำแสง beam แล้วก็มีการโจมตีแบบ chain ด้วยนะครับผมความแรงของ chain ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมตัวเองนะจะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับผมอัตราในการเพิ่มนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะแล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับผมอ่าในการเพิ่มของ chain นะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มต่อไปอีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนั่นเองนะเป็นระยะเวลา สิบสอง วินะครับผมส่วนของตรงนี้นะแล้วก็มีการเพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับผมนี่เพิ่มความแม่นยำของ chain นะครับเพิ่มความแม่นยำเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยหน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มต่อไปอีกสองหน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนั่นเองเป็นระยะเวลา สิบสอง วิเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายมีการรักษาสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผมนี่รักษาผิดปกติให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ สกิลธรรมดาที่สามนะครับผมชื่อว่า Last White Funnel Bit นะครับโจมตีทางไกลนะครับผม สั่งโจมตีทางไกลนั่นแหละนะครับผมอ่ะการโจมตีนี้นะครับผมมีการนับถอยหลังด้วยนะครับนับถอยหลังก็อยู่ที่สองวินั่นเองนะครับเออนับก่อนนะเขาจึงใช้ท่านะครับผมแล้วก็การโจมตีนี้นะครับผมจะเป็นการโจมตีพื้นที่แนวหลังลำแสงบีมนะแล้วก็โจมตีหลายขั้นนะครับผมโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายด้วยนะครับก็เป็นการโจมตีเจาะเกราะนั่นเองนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับความแรงก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมมีสถานะพิเศษเข้ามานะคือโจมตีทะลุ barrier นะครับผมนี่โจมตีฝ่าทะลวง barrier คุ้มครองก็คือโจมตีทะลุ barrier นั่นแหละนะครับผม ท่านี้นะครับ skill พื้นฐานมันนะ damage พื้นฐานมันอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับผม ก็ถือว่าแรงนะ skill นี้นะครับ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สี่นะชื่อว่า Last White Funnel Bit แบบโจมตีกวาดนะครับ ก็มีการนับถอยหลังอีกแล้วนะครับผมนับถอยหลังอยู่ที่สองวิเหมือนเดิมนะครับผมโจมตีพื้นที่แนวหน้านะครับเมื่อกี้เป็นการโจมตีพื้นที่แนวหลังนะครับผม ก็ skill เนี่ยกับสถานะมันเหมือนกับ skill ธรรมดาที่สามเป๊ะเลยนะครับมันแตกต่างกันแค่ อ่าเป็นการโจมตีพื้นที่แนวหน้ากับแนวหลังแค่นั้นนะครับผมเออมีอยู่แค่นั้นจริงๆนะอ่ามาดูกันต่อนะครับ โจมตีพื้นที่แนวหน้าแล้วใช่ไหมแล้วก็มีการโจมตีแบบลำแสง beam นะครับผมโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับและโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ด้วยนะครับผมความแรงก็ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็มีการโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองด้วยนั่นเองนะครับผมเออเหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนกับ skill ธรรมดาที่สามเลยนะครับผมส่วนความแตกต่างก็จะมีแค่ข้างหน้ากับข้างหลังแค่นั้นนะเออการโจมตีลงพื้นที่นะครับผมแล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือค่า base damage พื้นฐานของ skill นะครับอันนี้ไม่ใช่ เก้าพัน ละอยู่ที่ หมื่น นะครับผม อันนี้จะอยู่ที่ หมื่น ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องของท่าไม้ตายใน Neo Zeong แล้วนะครับผมอยากจะให้ดูท่า action อนิเมะท่าไม้ตายของเขาก่อนนะ เห็นไหมจะสังเกตเห็นว่าเอ่อกว่าที่เขาจะออกท่าไม้ตายมาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับอ่าแทนที่เขาจะเขียนนับถอยหลังนะเขาไม่ได้เขียนนะครับแต่ว่าเขาเอาการนับถอยหลังอ่ะกลายเป็น ท่า action แทนนะครับผมจริงๆมันก็มีการนับถอยหลังนั่นแหละน่าจะนับถอยหลังอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วินั่นเองนะในท่าไม้ตายนะครับผม ด้วยความที่ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยรุนแรงมากนะครับมันก็เลยต้องทำให้มีท่า action เยอะหน่อยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเออมันจะมีการเล่นแบบต่อเนื่องนะครับเออเดี๋ยวมันจะแก้ทางกันไม่ได้นั่นเองนะ เรามาดูคำอธิบายของท่าไม้ตายกันนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่ากระหน่ำยิงนะครับโจมตีทุกตัวลำแสง beam แล้วก็ติดชะงักด้วยนะครับผมโจมตีหลายขั้นด้วยนะครับการโจมตีหลายขั้นก็หมายความว่าตัวหนึ่งนะครับจะได้รับ damage ห้าครั้งขึ้นไปนะครับห้าฮิตขึ้นไปนั่นเขาเรียกว่าโจมตีหลายขั้นนะครับผมมีการโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะนั่นเองนะแล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโจมตีแบบ chain ด้วยนะครับความแรงก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมโจมตีตรงตัวด้วยนะไม่สนใจตัวตายตัวแทนไม่สนใจ parry นะครับ และ โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับผมอ่าในส่วนของตรงนี้เนาะคำอธิบายเขาไม่เยอะนะแต่ว่าน่ากลัวนะครับต่อมานะครับผมตัวเองนะครับนี่สถานะนะ ตัวเองนะครับผมจะมีการล้างความแม่นยำที่ถูกลดด้วยนะครับอืม ก็มีอยู่แค่นั้นนะครับผมส่วน ส่วน damage skill นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเออแค่ skill damage ก็รู้แล้วว่าแรงนะแล้วบวกกับว่าค่า status ของ mobile suit ตัวเขาเองอ่ะมันก็สูงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผมนี่แหละความน่ากลัวของเจ้า Neo Zeong นะครับ สรุปเลยนะครับผม Neo Zeong เนี่ยมันเป็นตัวโกงอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นเป็นตัวโกงตัวใหม่เลยสำหรับอ่าในการเล่น เอ็ม เอ สายโจมตีนะครับผมด้วยความที่มันแรงมากๆนะถ้าไม่ตายมันแรงนะครับเขาก็เลยทำการ nerf นะครับผมโดยการ ยัดค่า status เนี่ยให้ฟื้นฟู อี เอ็น อ่ะมันน้อยนะครับผมเออมันจะได้ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายบ่อยนะครับแล้วก็ไป nerf อีกในส่วนท่าไม้ตาย ในส่วนของ action นะครับผมกว่าที่เจ้า Neo Zeong จะใช้ท่าไม้ตายนะเขาต้องมี action ของเขาก่อนนะก็ช้าไปนะครับบางท่านเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าช้ามากเออโดยเฉพาะคนที่เล่น arena สายโจมตีเร็วนะครับไอ้ตัวเนี้ยจะถือว่าช้านะครับผม มันก็จะหน่วงๆประมาณสัก สองถึงสาม วินะครับผมแต่ถ้าหากว่าเอาเจ้า Neo Zeong อ่ะคือคิดซะว่ามันเป็นตัวปืนใหญ่อย่างเงี้ย อ่าสำหรับผู้เล่นที่เล่น arena สาย ถึกๆนะครับเออสายถ่วงเวลาอะไรอย่างงี้นะตัวนี้อาจจะถูกใจก็ได้นะครับผมเออก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่า อ่าจะเอาตัวเนี้ยไปเล่นในรูปแบบทิศทางไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่าตัวนี้ถ้าหากว่าเอาไปอยู่ในทีมสายถึกเนี่ย มันน่าจะโอเคนะดูดีเลยนะครับก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะครับผมว่าจะไปดัดแปลงในลักษณะไหนเนาะโอเคนะครับผม ขอฝากปืนใหญ่ตัวนี้ด้วยนะโหดแน่นอนนะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ